นี่เลยครับทุกคนเมนูครับ นี่ปลามะอัสดงนะครับ นี่กุ้งย่างสนธยานี่เลย กุ้งก้ามกลางย่างซอสแกงส้มดอกไม้ทอดกรอบ ใครชิมก็ต้องชอบ รับรองกันติดใจนะครับผมนี่เลย นี่ปลาม้าทอด ราดซอสชูชี รับรองจานนี้ใครชิมมันติดใจ ตามด้วยอาจารย์นี่อาจารย์นี่อาจารย์ ตามด้วยอาจารย์ดอกสโหนแหมช่างดูโก้โกอินเตอร์ได้ นี่ทุกคนมาสัมผัส อาหาร ชุมชนของชุมชนบ้านแหลมนะครับ พัฒนามาจากโครงการ Localchef เชฟ กระทะเหล็กนะครับเชฟกระทะเหล็ก เชฟพึกนะครับของธนาคารกรุงไทยนี่แล้วมาเจอป้าล้วนก็ได้นะครับ นี่ป้าล้วนนั่งนี่เลย
สวัสดีจ้า ชุมชนตำบลบ้านแหลมจ้า
จ้า